สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ผึ้งจะพามาดูรถ Nissan Kicks e-Power รุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรถไฟฟ้านะคะ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ มีหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ให้รถคันนี้วิ่งด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ขับฟีลลิ่งเป็นรถไฟฟ้าเลยนะคะ สำหรับคันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จไฟใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ด้วยค่ะ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สีเทาตัดกับสีดำค่ะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะ เดี๋ยวผึ้งพามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะไฟท้ายด้านหลังก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ เพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้ความปลอดภัยในยามค่ำคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัมภาระด้านท้ายกันค่ะสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างขวางขนาดใหญ่นะคะ เก็บของได้เยอะค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเดินทางไกลๆก็คือใส่กระเป๋าเสื้อผ้าได้สบายค่ะ เดี๋ยวผึ้งพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะสำหรับภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีทูโทนค่ะ ดำตัดกับส้มนะคะ สำหรับสีทูโทนด้านในนะคะ รุ่นนี้ต้องเพิ่มเงินด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น วี แอล นะคะ หลังคาดำก็ต้องเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับรุ่นนี้ หน้าจอเป็น Apple CarPlay นะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ดูแผนที่ดู YouTube ได้นะคะนี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารขนาดใหญ่นะคะ นั่งสบายค่ะ มีที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้ามากๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สำหรับรถ Nissan Kicks รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้จะมีแคมเปญอยู่ที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือนกันไปเลยค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ พร้อมกับฟรีแพ็กเกจขับสบายหายห่วงค่ะ สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้สามารถมาพบกับผึ้งได้ที่โชว์รูมนิสสัน เอส เค ชัวร์ สาขาบางบัวทองนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ